กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Renovate Cafe ครับวันนี้ก็เรื่องบอนไซ ตอนนี้ก็เป็นต้นเชอรี่แคะนะครับวันนี้จะมา ถอดลวดต้นเชอรี่แคะนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปตอนที่เราเปลี่ยนกระถางนะครับแล้วก็เข้าลวด จะถอดตัวกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับ ส่วนกิ่งข้างหลังเนี่ยก็คงยังจะไม่ถอดเพราะว่า กิ่งมันฉีกนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆให้ดู จะมี คีมนะครับอันเล็กๆแบบนี้ ก็จะเริ่มถอดจากข้างบนลงมาข้างล่างเหมือนกับตอนที่เราเข้าลวดนะครับ ต้อง เบาๆมือหน่อยนะครับแต่ถ้าถอดไม่ได้ก็แนะนำให้ตัดไปเลยนะครับ ต้อง ใจเย็นๆกับมันหน่อยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็คือ เราได้มามันเป็นต้นที่แยกออกมาจากต้นใหญ่นะครับ เราก็เลยขึ้นเป็น3ก้านขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กะจะเป็นทรง คล้ายๆทรงบูมนะครับคล้ายๆทรงบูมแต่ว่าอาจจะไม่เชิงเป็นทรงบูมเท่าไหร่ ก็เลยจะไม่ได้ดัดโค้งงอ ขนาดนั้นนะครับ แค่กะให้ ขึ้นเป็นพุ่มนะครับแล้วก็จะตัดทดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือต้นเชอรี่แคะก็จะออกดอกนะครับเนี่ย ออกดอกนะครับออกดอกให้เชยชม แต่ว่า ต้นนี้มันไม่ออกทั้งต้นนะครับ ก็ยังหาวิธีอยู่ทำให้มันออกทั้งต้น มีแต่ใบนะครับ เชยชมได้แต่ใบ ก็เสน่ห์ของต้นเชอรี่แคะคือมีกิ่งที่เหนียว กิ่งเหนียวมากแล้วก็ทนอึด ขาดน้ำได้นานนะครับแล้วก็ มีดอกที่สวยผิวพรรณ ของต้นเชอรี่แคะก็จะแตกเป็นเกล็ดขาวๆเงี้ยมี ลักษณะเด่นตรงนี้อยู่ ก็ไม่ยากครับเป็น กิจวัตรประจำ ของคนที่ เล่นบอนไซนะครับก็คือจะมา ถอดลวดออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ง อย่างกิ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันเสียนะครับแล้วก็ตัดออกมันแห้ง เราก็ตัดออกแล้วก็รอให้แตกใหม่ กิ่งนี้ก็แต่เชอรี่แคะนะครับข้อเสียก็คือตรงกิ่งนะครับ ตรงเนี้ย มี ชอบฉีกตรงกิ่งนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยดัดได้เยอะแต่ว่าตรงกิ่งตรงข้อต่อเงี้ย ตรงเนี้ย นี้ อันนี้เข้าเพื่อให้ กิ่งที่มันเคยฉีกครับ ให้มันประสานกัน กิ่งตรงกลางตรงนี้ครับ ผมยังจะไม่ถอดออกนะครับเพราะว่ามีตัวเนี้ยมีลักษณะที่ฉีกกิ่งที่ฉีกอยู่ ยาทาเร่ง การเจริญเติบโต ของเนื้อเยื่อของไม้นะครับ ไม่ให้ มีบ้างนะครับเวลาเราตัดมันก็จะหัก ถ้าหักแบบเยอะเกินครับกิ่งต้นก็จะทิ้งกิ่งไปโดยอัตโนมัตินะครับ แต่งง่ายๆนะครับงานประจำของต้นเชอรี่แคะ มีความน่ารัก มีเสน่ห์อีกต้นหนึ่งนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับเป็นทรงธรรมชาตินะครับ เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นที่จะเลี้ยงแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆทำรากแล้วก็เพิ่มขนาดกิ่ง เพิ่มรายละเอียดปีกย่อย ตรงนี้ขึ้นมานี่ขึ้นไปอะไรเงี้ยให้มันเป็นพุ่มนะครับ ก็ลองติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ วันนี้ก็ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ